สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครัวเชฟจิตอาสา เพื่อนๆถนัดชิมนะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่อยู่ที่หมู่บ้านปูนสินนะครับ เพื่อตามหาเชฟเอกกับเชฟอูนะครับ ทั้งสองท่านนี้บอกว่าจะมาชิมเป็ดนะครับ เป็นเป็ดปิ้งหรือเป็ดย่าง เราได้ยินชื่อมานานแล้วครับสองเชฟทั้งสองท่านบอกว่าวันนี้ยังไงต้องต้องชิมให้ได้ หลังจากที่เชฟอูอัดรายการครัวคุณต๋อยเสร็จ เราก็ตีรถกันมาเลยครับ ตามมาเลยครับ อีกสักครู่จะไปตามดูเชฟทั้งสองท่านว่ากำลังทำอะไรอยู่ที่ร้านเป็ดนะครับ ผมได้ยินคร่าวๆว่าชื่อเป็ดปิ้ง เป็ดปิ้งหรือเป็ดย่างนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่เชฟจากโรงแรมออกมาทำนะครับ อีกสักครู่เราจะตามไปดูครับเอาละครับ
สวยเข้าท่า เข้าท่าดีวะพี่อู๋เนี่ย
อ้าวสวัสดีเชฟ
เนี่ย สวัสดีพี่วัดสวัสดี
โอ้
สวัสดีครับพี่
ครับ
ย
กำลังมองดูรถ
นี่นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
นี่พี่วัดผมบอกให้ว่าผมมาตามหาด้วยว่ารถอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอยากจะซื้อไปบ้านนะให้เมียผัดกะเพรา
พี่อู
แต่เปล่านะ
รถล้าวเปล่ารถล้าวเปล่า
รถเราเปล่าในดูซิดูซิกำลังงงอยู่นะพี่
ไม่ไม่รู้ก็ยังงงอยู่เนี่ย แต่เปล่าว่าบ้านนี้เขาขายเขาบอกขายแล้วเป็ดปิ้งย่าง
ปิ้งเป็ดเป็ดปิ้งเชฟอู
อ่า
เออ
เป็นไงเป็ดปิ้งปิ้งเป็ด
เออพี่อู๋อธิบายฟังหน่อยนะ
ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ด
งงเว้ยงงเว้ย
เนี่ยนะเขาบอกร้านเนี้ยมันมันอะไรแปลกๆก็คือว่ามันมาจากต่างประเทศป่าวะพี่
นี่เชฟเขาได้ยินข้างหลังเรา
แล้วอ้าวเจ้าของนะพี่สวัสดี
โอ้โห
โอ้พี่
นี่เขาได้ยินแล้วนะ
ไหนมาไขความสงสัยหน่อยพี่
กำลังนินทาเนี่ย
ครับ
ไม่ทำไมมีภาษาอย่างเงี้ยพี่เป็ดอะไรมาจากลาวหรือว่ามา
เพราะเพราะว่าของผมมาจากเวียงจันทร์ครับ
โอ้โหมาจาก
อ๋อ
มาจากเวียงสูตรมาจากเวียงจันทร์ครับ
ครับแล้วเป็ดเนี่ยครับมาจากเวียงจันทร์เลยฮะ
เป็ดยังไม่มาครับมันมันยังอยู่ในเมืองไทยอยู่ครับยังอยู่ในเมืองไทยครับ
ไม่มาครับ อ๋อครับพี่ทำไมมาขายเป็ดอะไรเนี่ยปิ้งเนี่ยเขาเรียกยังไงเนี่ย
ปิ้งเป็ดครับ ปิ้งเป็ดสมุนไพรครับ
ปิ้งเป็ด
เจ้าเดียวในประเทศไทยครับ
อาจจะบอกนะเป็นสูตรของพี่เอง
สูตรของผมเองครับ แต่ผมเอามาจากเวียงจันทร์
แล้วก็มาปรับปรุง
แล้วเดี๋ยวก่อน
มาปรับปรุงให้ให้เหมาะกับ
ให้เหมาะกับคนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านงงไหมครับมาจากเวียงจันทร์แล้วพี่คนเวียงจันทร์เลย
คนไทยครับ ผมเคยไปทำงานเวียงจันทร์มาครับเคยไป
อ๋ออย่าบอกว่าใครบูดสูตรขโมยสูตร
ไม่น่าล่ะ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เขา
แอบดูเขาแอบแอบ
แอบเขาดูเขาไปเรียนไป
โอเค
ดูเขา
เรียนที่นั่นมาครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนครับผมถามนิดนึงให้ผู้ชมหายสงสัยก็คือว่าไอ้เป็ดเวียงจันทร์กับเป็ดไทยมันเหมือนกันไหมฮะ
ไป ตัวเป็ดมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ นะเหมือนกับข้าวข้าวไทยกับข้าวลาวก็ไม่
อ๋อ
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
อ๋อแต่สามารถนั้นเอาสูตรตรงนั้นอะ
ครับไม่เหมือนกัน สูตรเข้ามาครับ
มาทำเป็ดบ้านเราได้
มันแล้วก็มา adapt
อ๋อไอเป็ดที่ทำอยู่ที่เป็นเป็ดเชอรี่ป่ะฮะ
adapt ให้มันเข้า เป็ดเชอรี่ครับ
เป็ดเชอรี่อ่าระหว่าง
เป็ดเชอรี่โรงงานใหญ่มาก
ตัวละกี่โลฮะ
โลครึ่งครับ ของเราโลครึ่งครับ
ตัวละโลครึ่งไอเป็ดที่พี่ว่าเนี่ยขายตัวละกี่บาทอ่ะ
อ๋อขายถูกๆครับสามร้อยสามสิบครับ
สามร้อยสามสิบพี่อู๋
ถูกถูกถูก
ครับถูกๆ
โอ้น่ากิน
เป็นไงหนึ่งตัว
โอเคเลยตัวละสามร้อยสามสิบ
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับถ้าเป็นการไม่เสียเวลาผมอยากจะชิมแล้วก็อยากจะดูขั้นตอนในการทำเป็ดปิ้งย่างเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะฮะเอาตาม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ไปเลย
ผมมา
ครับมือหนึ่งผมเลยครับ ดูมือหนึ่งมือสับผม
โอเค
เอาเชฟเอก
เลยครับ
มาพี่ อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เรามาอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ในช่วงนะครับตามหาเป็ดปิ้งย่างครับผมครับวันนี้ผมเชฟเอกพาชิมนะครับมาอยู่บนรถเป็ดปิ้งย่างนี้แล้วพี่ครับไอเป็ดปิ้งย่างของพี่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม
ครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งครับในการปิ้งในการย่างครับผมเป็นเป็นเอ่อต้องให้ได้ประมาณ
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะมีน้ำทานะครับ
ครับแล้วการหมักอะพี่การหมักทำยังไงมั่งต้องใช้เวลายังไงไหมต้องข้ามคืนไหมฮะ
น้ำทาเพื่อ ก็ หมัก ใช่ครับก็จะหมักทั้งไว้ทั้งคืนนะครับหมักไว้ทั้งคืนแล้วก็เอาเข้ามาปิ้ง
อ๋อสามารถว่า อย่างนี้ครับต้องอธิบายท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับหมายความว่าเป็ดเนี่ยเราหมักคือเราจะมาปิ้งย่างเมื่อไหร่ก็หยิบได้เลย
ใช่ครับใช่เราจะหมักสำเร็จรูปมาแล้วนะครับหมักสำเร็จรูปมาปุ๊บเนี่ย
อ๋อต้องมีขั้นตอนหมักอะไรเรียบร้อยแล้วอ๋อโอเคครับ ครับ
เราก็เอาขึ้นมาย่างประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราถึงจะมาทาน้ำนะครับน้ำทาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็มาย่างย่างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ ต้องมีทาน้ำด้วยอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเวลาจะซื้อกลับบ้านเนี่ยสามารถเขาเรียกอะไรนะซีล
ใช่ ใช่ครับซีลได้
เก็บได้กี่วันครับ
เอ่อได้ถึงสี่วันครับผม
สี่วันโอ้โหท่านผู้ชม
ได้ครับสี่วัน
สมมติว่าเราอยู่ครอบครัวเล็กๆเนี่ยเอาไปหนึ่งตัวนะฮะ
ได้ครับ
แล้วก็สามารถสับไว้ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็แช่ตู้เย็นต่อ
ครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็นำมาเวฟ
แล้วก็เอามาเวฟครับเอามาเอามาใส่เวฟได้
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมท่าน คุยแล้วก็อยากจะชิมนะพี่ลองสักหน่อยครับเดี๋ยวผมจะซื้อกลับบ้านหนึ่งตัวนะครับไอ้เป็ดปิ้งย่างเนี่ยเราไม่เคยเห็น
ได้เลยครับผมได้ครับ อันนี้ก็คือ ครับ
อ่าครับ มันก็เหมือนไก่เลยนะมันแห้งๆแต่ว่าเรื่องในเรื่องของเนื้อเป็ดเนี่ยผมว่ามันจะรสชาติจะไม่เหมือนไก่แน่นอนแหละ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ไง มันมีพริกด้วยพี่
ครับ ก็จะมีสมุนไพรต่างๆครับก็จะมีพริกมีเอ่อเครื่องเคียงนะฮะ
ครับ
เป็นตะไคร้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับข่าตะไคร้
ครับ มาเดี๋ยวลองหน่อยพี่ลองหน่อย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะสับให้ทานเลย
ครับผม แฮวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไหนๆมาแล้วเดี๋ยวกินตรงนี้ก่อนดีกว่าหนึ่งตัวนะครับตาอูหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่า ตาอูอยู่ไหมไม่อยู่เสร็จผมคนเดียวแล้วครับผมว่างานนี้
ครับ เราก็จะ
อ๋อสับครึ่งตัวแบบนี้เลยนะ
ครับสับครึ่งตัวก่อนเลยครับ ก็
โอ้ย
มีเครื่องเคียงเครื่องเทศเยอะหน่อยครับ
เอาละพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันร้อนๆอยู่นะครับ
กินไม่ไหวท่านผู้ชมมันร้อนมากเลยโอ้โห
ครับกลิ่นหอมนะฮะกลิ่นหอม
กิน สุดยอดเนี่ย
หอมของสมุนไพรนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะฮะอืม
<laughs>
อืม มีตะไคร้มีกระเทียม อืม ผมว่าร้อนๆนี่อร่อยมากเลยครับ
ครับอร่อยครับทานกับข้าวเหนียวโอ้โห
อืม
ยอดเลยครับ
อืมเขาบอกนอกจากย่างแล้วเนี่ยยังมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
น้ำจิ้ม
อืม
มีทั้งน้ำจิ้มตับนะครับแล้วก็เป็น
น้ำจิ้มตัด
น้ำจิ้มมะขามนะครับ
อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เรียบร้อยครับ
ผมการันตีเลยว่าตัวนี้อร่อยแน่นอนครับเป็ดปิ้งย่างเนี่ยนะตรงนี้ร้านนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
เอ่ออยู่ที่พูนศิลป์สามครับหมู่บ้านพูนศิลป์สามแล้วก็จะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ตามงานเพราะว่ารถของเรานี่เคลื่อนที่ได้ทุกที่ครับไปตามงานได้เลย
อ๋อ ครับผมนะสนใจนะครับอย่าลืมครับพิมพ์ไปที่เป็ดปิ้งย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็เจอนี่คนคนขายรูปหล่อคนนี้นะครับผมแล้วรับรองครับ
เป็ดปิ้งแซ่บๆครับ ครับขอบคุณครับ
อร่อยแน่นอนครับเชฟเอกพาชิมครับสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค